เส้นทางวันนี้นะครับภูมิใจเสนอ ม่อนนาคราช ให้เสียงภาษาไทยโดยอีแลง นี่คือเส้นทางเข้านะครับผม นาคา อยู่แถวแถวถนนสันกำแพงนะครับไปน้ำพุร้อนสันกำแพง มีร้านกาแฟด้วยนะครับ นาคาคาเฟ่ แล้วก็สถานนะครับทำสถานม่อน นาคา
ม่อนพญานาค
เขาเขียนนาคาเมื่อกี้
ตรงนี้นาคาคอฟฟี่ม่อนพญานาค
อ่า ก็เถียงจังเลยเฮ้ย
ก็อ่านอะเราอ่านตามที่เขาเขียนไง
อืม
เดี๋ยวเขาจะมาผิดกัน
อืมเถียงจังนะ
สาธุ
อันนี้เป็นผังนะครับแผนผังม่อนพญานาคราชครับ หมายเลขหนึ่งนี้วิหารหลวงนะครับ พ่อหนุน ดวงดีนะครับ วิหารที่สองนะครับวิหารพญาศรีสุโธ นาคราชครับนี่ครับ แห่งนี้ครับ
หกสอง หกสอง หกสองเฮ้ย ออกมาสองอันนะ สองกับสามเก้า กินก่อนลืม
เพื่อที่จะมากราบไหว้สักการะพญานาค ของปู่ศรีสุโธนาคราช ไว้กับ ส่วนญาติโยมท่านไหนต้องการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบุญบารมีก็เจริญพรบูชาเทียน
พูดสิ
จุดนี้คือห้องน้ำครับ ทิพย์สุขา วดีรมณียสถานครับ อ๋อถ้าเอารถเข้ามาจอดก็ขับมาด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ เข้าห้องน้ำก่อนก่อนครับ นี่เป็นส่วนของห้องน้ำครับ เปิดประตูมาห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านครับ โอ้ตกแต่งอย่างสวยงามครับ นอกจากห้องน้ำหนักเบาแล้วยังมี อาบน้ำให้ด้วยครับ โอ้ห้องน้ำที่นี่ต้องเรียกว่าหรูหรามากนะครับผม สะอาดสะอ้านครับ นี่ครับอันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ มีโถโถเบาโถหนักแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยครับ โซนนั่งพักนะครับกับบริการ กาแฟและเครื่องดื่มครับ ลื่นลมนะครับ น่ามาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ มากราบพ่อปู่ นะครับพญานาคครับ ร้านกาแฟที่นี่นะครับก็เป็นของม่อนพญานาคราชนะครับ มีกาแฟกาแฟ มีข้าวจำหน่ายไหมครับ พวกอาหาร เป็นอะไรครับส่วนใหญ่ตามสั่ง อ๋อกระพงกะเพรามีหมดเนาะครับผมครับ นะที่นี่ก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับมาไหว้แล้วก็ ท่านก็สามารถที่จะมาอุดหนุนนะครับร้านกาแฟก็เป็นของ ม่อนพญานาคนี่แหละครับ นาคาคาเฟ่นะครับ เออ ไอ กาแฟนี่อร่อยนะ กาแฟอะไรนะ
พีช
กาแฟพีช เป็นกาแฟกับพีชเหรออ๋อ
กับ เขาบอกใส่ชาพีชอะ
อ๋อ ใส่ชาพีชอืมลำแต่แต่
หรือว่าน้ำพีชก็ไม่รู้
อืมเหรอ อืม
<coughs> อร่อยนะ
อร่อย อร่อย อร่อยนะครับ แก้วเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบอันเนี้ย เนี่ย อันนี้ชาดำเย็นเหรอ
เอ่อ อันชามะนาว
ชามะนาว แก้วเท่าไหร่
สองอันเนี่ยร้อยสิบห้าแล้วแถมหนึ่งแก้ว
อืม อันนี้แถมก็เลยใส่ห่อ
เอาไปให้ลูกกิน
กลับไปฝากลูก อือหือ ห้องน้ำหรูหรามาก โอ้โห เข้าไปนี่ พูดง่ายๆเพลิดเพลินมาก มีห้องอาบน้ำด้วย แล้วตรงนี้นี่ เขาเรียกอะไรนะ
น้ำตกเทียม
รู้ไอเนี่ยควันควันเนี่ยไดไอป่ะ
อ๋อไดไอซ์
เออ ไม่ค่อยรู้จักเว้ยเฮ้ยมันนอก เออ มันนอก เดี๋ยว เดี๋ยวยังเดินไม่สุดข้างหลังมีอีกนะ มีพญานาคแล้ว เดี๋ยวจะไปเดินชมข้างหลังนี่พักร้อนก่อน บ่ายสองละ อ่ะ มากิน เจ๊ะเจ๊ะ โอ้ อร่อยจริง ได้ทำบุญด้วยเนี่ย อ่า จุดนี้นะครับ ท่านมาร่วมทำบุญก่อสร้างได้นะครับ สายพญานาคนะครับ ก็จะมีนะครับ ตระกูลสีดำ ตระกูลสีลุ้งนะครับ
แม่คือว่าเปิ้ง
ที่ทาง
เจ้า
สำหรับจุดสักการะบูชาองค์ปู่ศรีสุโธนาคราชปางทรงแผ่ ดอกไม้ธูปเทียน
เอออันนี้พอดังใดอ่ะ
จุดองค์ดุจองค์พญามังกรปู่ศรีสุโธนาคราชของเรา ก็จะทำให้คุณโยมมีเกียรติยศมี
สนับสนุนโดย บก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด